พ่อเขาจะกลับบ้านลูกแล้วหนูมาทำไมหนูก็อยู่นี่วะ โอ้ยดูค่ะดูแม่แม่จ๋า พี่งามจะไปกับพ่อแล้วรอหนูด้วยหนูขึ้นรถไปด้วยหนูขึ้นรถไปด้วย เอาแล้วดังขึ้นรถแล้วตาน้อย สิขึ้นรถแล้วโอ้ย อู้อีหยังนี่ พ่อเขาสิกลับบ้าน พ่อจะกลับบ้านเด้นี่
ดันรถขึ้น
ดูลิ้นก็ดูลิ้น เอาช่วยดันรถพ่อเอา เออเอา เอา เอาเอาอืดเอาด้านละอืดโอ้ยโอ้ย หักแล้วตาน้อย โอ้ย ไปไปโอ้เอาด้าน โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand แล้วก็งามโชค Family นะครับเราจะเอาหญ้าขึ้นรถ กับสับปะรดตัวนี้นะครับเราจะเอาสับปะรดขึ้นรถไป ให้ ครอบครัวของเรานะครับซึ่งเขาอยู่ที่ทุ่งนานะครับเราจะเอาสับปะรดแล้วก็หญ้า ไปให้ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับผม ซึ่งเส้นทางที่เราจะ เอารถลงมานะครับมันก็ต้องวิ่งจากตรงนั้นนะฮะ วิ่งเลาะเลาะตาม คันนามาเรื่อยนะฮะเนี่ยมาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้ แต่เส้นทาง มันจะ มันจะเป็นรอยที่รถ รถเกี่ยวนะฮะรอยรถเกี่ยวข้าวเขา เขาลงมาเกี่ยวนะครับไม่รู้ว่ามันจะขึ้นยากหรือเปล่าเนาะ
นู่นค่ะรถพ่อน้อยมาแล้ว นู่น บสมบุกสมบันจังได้รถเนาะ พ่อน้อยใช้แบบคุ้มค่ามากเลยนะคะรถคันนี้ งามโชคกลางหูจะชน <laughs> เอาอะเออเออ เอาโอ้
ประตูเปิดเองครับ
ดูขาที่ห้าพ่อเล่ออกเลยนะคะ อืม
อ๋อครับให้เอาสำหรับครับสำหรับครับผม ครับผม ไอ้หยาอยู่ใส่
ดูค่ะว่างามโชคจะไปกับพ่อน้อยไหม เอาเดินตามรถแล้วค่ะตอนนี้ เอาแล้ว เอาแล้วค่ะ จะไปกับพ่อแล้วรอหนูด้วยหนูขึ้นรถไปด้วยหนูขึ้นรถไปด้วย เอาแล้วดัน ขึ้นรถแล้วตาน้อย สิขึ้นรถแล้วโอ้ย อู้อีหยังนี่ พ่อเขาสิกลับบ้าน พ่อจะกลับบ้านเด้นี่
ดันรถขึ้นนี่ก่อน
ดูลิ้นก็ดูลิ้น เอาช่วยดันรถพ่อเอา เออเอา เอา เอาเอาอืดเอาด้านละอืดโอ้ยโอ้ย หักแล้วตาน้อย ไปไป โอ้เอาด้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยเอ้ยขึ้นได้บ่ เอาเอา เอางามโชคตั้งลำแล้ว ได้อะไรมากิน ได้สับปะรดค่ะได้หัวสับปะรดมา เอาช่วยดันพ่อช่วยดันพ่อเอา เอาขึ้นขึ้นดันแล้วเอา ไป เอาเออดัน เอ้ยเอาออกแรงแล้วออกแรงแล้วโอ้โหพ่อไปแล้วพ่อไปแล้วไปแล้วค่ะ เด็กน้อยแล่นน้ำรถเลยบัดนี้ รอหนูด้วย <laughs> รอหนูด้วย พ่อรอหนูด้วยพ่อ โอ้ยต้องช่วยพ่อดันรถนะคะ โอ้โห งามโชคเก่งมากเลยนะ เอาเอา เอาช่วย ทั้งอยากช่วยทั้งอยากไปด้วยนะคะ อืม เอา ไปกันแล้วค่ะตอนนี้ เอา กลับไปหาแม่ กลับแล้ว เอา ไปแล้วไปแล้วโอ้ย
บักลาคือหูคว่ำเลยวะ นี่ครับท่านผู้ชมครับเขาหูคว่ำครับเขารู้รู้ภาษาครับก็ เขาเห็นตรงนั้นอ่ะมันมันมันสูงครับน้องก็ช่วยช่วยคุณพ่อครับช่วยเข็นรถครับกลัวกลัวรถคุณพ่อขึ้นไม่ได้เนาะ ก็ เข็นรถช่วยเข็นเข็นเข็นดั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 นพอตรงพอถึงตรงนี้น้องมาส่งถึงถึงที่ครับส่งถึงที่เลย ผมก็กลับเลยครับผมของหูคว่ำครับผมสุดยอดอีหลีครับผมบักลาผมแล้วไปหาคุณพ่อแล้วครับผมไปไปเบิ้งไปเบิ้งบักลาอีกรอบนึงไป
ไปบอกพ่อด้วย บอกลาไปบอกคุณพ่อนะคะว่าหนูเก่งไหมหนูช่วยพ่อน้อยขนรถเข็นรถด้วย โอ้
เอาก็พอเขาอัน
เก่งเนาะ
เขา ลากรถเข็นรถลากรถลากเรือ อะไรเขาก็ ลูกไส้พอเนาะเขาก็ เขาก็เฮ็ดคือพอได้คือกันเนาะ
เจริญรอยตามพ่อเนาะ
อืม
เป็นแบบอย่างนะ พ่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกนะคะ แม่วาดก็ยืนให้กำลังใจลูกชายนะ เก่งมากเลยนะคะบอก น้องงามโชคของเรา สงสัยจะไปขี้โม้บอกพ่อนะนะ
คันคันคัน คันอีหลาน้อยออกมาอีก เจ้าคิดเบิ้ง มันสิม่วนส่ำใดบุญอีปุ้ยส่ำใดพี่น้อง เรียนเห็นรถสองสองตัว
สองพี่น้องวะ
โอ้ยแม่ก็เล่นน้ำลาเอ้ยลาเอ้ยลาเอ้ย คือสิม่วนหน่อยหน่อย
สงสัยจะบอกไอ้น้องตัวเล็กเลยว่าลาเอ้ยอย่าไปอย่าไปคิดดื้อคือพี่
มันเนี่ยละเก่งเนาะ
ดู เก่งนะดูเขาก็ยืนกินกับพ่อเขาแบบ น่ารักมากเลยนะคะดูแล้วแบบอบอุ่นมากๆเนาะ
หูข่วมมาสั่งเหรอ หูข่วมให้โคตรเนาะหูหู
เป็นความรักของอาลานะคะ
หูกว่าคนพี่น้องหูกว่าคนอีก
ของควงก็คนอีก
อืมหูกว่าคนอีก
เก่งแท้รู้จักช่วยพ่อน้อยด้วยเพราะว่าพ่อน้อยเอายามาให้กินนะคะ
แล้วมามาแบบมาคิโมบอกคุณพ่อด้วยนะ บอกเจ้าเบิ้งเบิ้งข่อยเก่งบ่เจ้าหูบ่ข่อยลูกไผ่นี
ลากสับปะร่ดมาด้วย
เจ้าหูบ่ข่อยลูกไผ่เนาะอืม เฮ้ย เจ้าหูบ่ว่าข่อยลูกไผ่เออนะ
ไว้ลูกไผ่เจ้าว่าบ่
ผม ผมผมมีพ่อเป็นไอดอลครับพ่อทำอะไรได้ผมทำเหมือนได้เหมือนพ่อเหมือนกันพ่อลากรถบอกผมก็ลากรถเข็นรถได้คือกัน เออ ทำได้มาทำได้เหมือนพ่อเลยนะครับ
เอาละเก่งนี่
ถึงถึงถึงผมตีมีง่าอันน้อยนิด ผมก็บ่แพ้คุณพ่อหรอกครับ <laughs> จากหัวดิ อ้าวแบ่งกันครับเบิ้งเบิ้งครับแบ่งกันกินครับแบ่งกันกิน เออ แบ่งกันกินยังไงกินคนเดียว
เอาเอา ดู รู้ว่าพ่อจะแย่งก็หยิบหยิบขึ้นหยิบลงนะเอาตี รู้นะ งามโชคเขาเก่งเด้เขารู้จักแบ่งปันเด้ ไหนแบ่งอะไรไว้ให้คุณพ่อแบ่งไว้ให้พ่อด้วยบ่
แบ่งเศษมันครับ คุณพ่อก็ต้องกินเศษครับ
อ่า
อืม เออ
พ่อเสียสละให้อะไรบ่
เมนครับผม อันนี้คือคือเขาก็เหลือไว้ให้คุณพ่อเขาแบบนี้นะครับ วันนี้ก็สุดยอด อ่า ลูกชาย สุดยอดลูกชาย สุดยอดลูกกตัญญูเลยนะครับผม รู้ความนะ รู้ความเหมือนคน รู้เรื่อง รู้ภาษาเหมือนคนเลยครับผม อืม เดี๋ยวอันผมสิไป เฮ็ดอัน งานอย่างอื่นก่อนบัดนี้ ผมสิปล่อยให้อาลาอยู่ตรงนี้ ครับพ่อกับแม่เขาเนาะผมสิไปก่อนครับผม ไปแล้วสวัสดีครับผมผมไปก่อนเด้อ
อ่า